อะไรนะ อันนี้อะไร
โอเค
น่ากินไหม
ไหน
มานี่ดิ เมื่อกี้พูดว่าอะไร เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร
เราจะได้ยังไง
น่ากินจัง
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายๆสไตล์เราครับผม เราซื้อช่วงนี้เราซื้อโอริโอมาให้เขากินบ่อยมากเลย เราก็เลยคิดว่า ถ้าให้ลูกกินอะไรที่มันเป็นธัญพืชอย่างเงี้ยมันจะดูมีประโยชน์กว่าเนาะ เราก็เลยซื้ออันนี้มาเพื่อน เดเรมี่ เขาชื่อเดเรมี่เห็นไหม กราโนล่านะเว้ยเป็นดาร์กช็อกโกแลตเห็นไหมเป็นธัญพืชอบกรอบรสดาร์กช็อกโกแลตลองซื้อมาครั้งแรกนะราคาเต็มอยู่ที่23 บาทแต่ตอนนี้ลดราคาเหลือ18 บาทมาเดี๋ยวเราแกะมาให้เขากินน่ากินไหมอุ๊ย เอ้า
ใช่เลย
คืออะไรอะกระโดดมาอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะถ้าปลาไม่รับทำไงหน้าแทกพื้นทำไง อยากกินไหมเนี่ย
ครับ
ยกเลิกดีกว่ามั้ง
ครับ
เอาไปให้น้องข้างห้องดีกว่าไหม
เออเออ
ให้น้องไหม
เออเออ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
โอเคโอเคตากินกัน
อะไรนะ
ตากินกัน
เออน่ากินจังอะมาน่ากินก็น่ากินมานั่งลงเอาถ้วยมาแล้วด้วยเหรอถ้วยอยู่ไหนเอามาดูดิ จะกินได้หรือเปล่านะเป็นดาร์กช็อกโกแลต ไม่น่าจะขมๆ35 กรัมเพื่อนๆ อย่ากระโดดอย่ากระโดดไม่งั้นปลาเลิกรีวิวแล้วปลาเก็บเลยนะเอาไหมเก็บเลยนะไม่ต้องกินเอาไหม
เออ
มาถ้วยอยู่ไหนมาเมื่อกี้หยิบมาถ้วยอยู่ไหน ถ้วยอยู่ไหน
กูดี
อยู่นี่ครับเหรอ
กูดีค่ะ
มาเอามาดิมาวางตรงนี้เดี๋ยวเทดูดิเป็นไงข้างในนี้อ่ะแกะดูกัน
เดี๋ยวก่อน
เด็กๆน้องๆคนไหนกินธัญพืชเอ้ยไม่ใช่ชอบกินขนมกรอบๆอ่ะลองกินพวกธัญพืชดีกว่านะมันอาจจะดูแพงกว่าหน่อยนึง
ก
แต่ว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่า มีแค่นี้หรอ อ๋อมีอยู่ข้างในนี้อีก อ่ะเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยว เอาเลยเหรออ่ะเอาขอบคุณครับก่อนเดเฮ้ยขอบคุณก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
มอง
ขอบคุณครับ
เอาตดแตกอีกเอา
ขอบคุณครับ
อยากกิน <laughs> อยากกินจะตดเฮ้ยหยิบไป
ขอบคุณ
ขอบคุณครับมองกล้อง
ขอบคุณครับ
เอาหยิบไป กว่าจะได้แดก <laughs> เป็นลูกปลาที่มันลำบากจริงเป็นไงบ้าง
เยี่ยม
ฮะ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
ครับ
ให้กี่คะแนน นี่หยิบอัลมอนด์กินเนี่ยอัลมอนด์เห็นเป็นอัลมอนด์ไหม
ครับ
กินเป็นเปล่า ของดีเลยนะ เฮ้ย โอ้โห เองนี่มันไม่ให้จังหวะเหมือนแม่เองเลยว่ะเวลาหยิบอะไรขึ้นมากินแล้วยังไม่ทันแบบให้คนอื่นเขาเห็นเลยเข้าปากไปแล้วอะไรเงี้ยแม่ลูกกันจริงๆเอ้า เยี่ยมไหมดีไหม โอเคดีเขากินได้เอาให้วางไหนให้วางไหน
บุญ
เอาวางตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป้าชิมหน่อยดิ มันเป็นแบบนี้นะในธัญพืช แสดงว่าเขากินได้ เทให้หมดเลยไหม จะได้รู้ว่ามีเม็ดอันนั้นกี่อัน ว้า <laughs> ในหน้าปกมันมีเยอะกว่าแล้วเป็นภาพประกอบเพื่อนมันมีทั้งหมด
น่ากินกัน
อะไรนะ อะไรนะ
น่ากินกัน
น่าจะน่ากินจังครับด้วยสิ
น่ากินครับ
โอเคมันจะมี3เม็ดนะโอเคให้เขากินเนี่ย
น้ำเม็ด
เม็ดอัลมอนด์ให้เขากินแต่เราลองชิมตัวนี้ดู ไปกินได้ ขอบคุณครับอีกทีนึง
ขอบคุณครับ
มันดูแพงกว่าขนมปกติแต่ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าพวกธัญพืชอ่ะ
โอ้ย
กินเลยลูก
ครับ
เยี่ยมไหม มันเป็นช็อกโกแลตด้วยนะมั้ง ลองดูนะเพื่อนลองชิมหน่อยเป็นไง
ก็แกก็กินกัน
น่ากินอะไรของตัวเองก็มี น่ากิน กินของตัวเองไปน่ะปลาไม่แย่งแล้วปลาแค่ชิมเฉยๆอ่ะโอ้กินอัลมอนด์ก่อนเลยเหรอโอ้แสดงว่าชอบกินอัลมอนด์นะอ่ะ เยี่ยมไหม โอเคกินนู่นไปนู่นนู่นของแกนู่นไม่ต้องมาดูของฉันของฉันมีอยู่นิดเดียวเองจะห่วงฉันอีก
อ่า
เอออ้ามกินไป สวัสดีครับ กล้องหน้ามัวหน่อยไหม
อืมอืม อืม
ให้ปักอีกไหม
อืม
ให้ปักอีกได้ไหม ได้เปล่า
อืมอืม
เฮ้ยใครซื้อมา ป้าบอกว่ายังไง
กู
ป้าบอกว่ายังไง
นะ
ห้ามหวงของ
อืม
ห้ามหวงของพ่อแม่ไปที่คนซื้อมา แล้วถ้าป้าเอาคืนอ่ะเองก็ไม่ได้กินเลยนะ แล้วสรุปว่าให้ป้ากินด้วยได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม
ครับ
ได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม ได้ไหมตอบดีๆชัดๆเลย
ครับ
ไม่งั้นป้ายึดคืนหมดเลยนะ
ครับ
ให้ไหม
ครับ
กินไปเหอะป้าแค่ ถามเฉยๆเราต้องรู้จักหัดมีน้ำใจกับคนอื่นบ้างเข้าใจไหม รู้ไหม
อืม
ถ้าเราหัดมีน้ำใจกับคนอื่นคนอื่นก็จะมีน้ำใจกับเราเธอเข้าใจไหม
อืม
เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม เข้าใจครับสิ
ครับ
เข้าใจครับ
ก็ไก่ครับ
เยี่ยม อ่ะอยากกินลองดูกันเพื่อนมันจะแบบ มันก็แบบเป็นธัญพืชอ่ะ เขามีรสช็อกโกแลตขมๆนิดๆเนาะ หรือว่าดีเขากินก็เคยนะคิดว่าเขาไม่กินนะมันออกขมๆนะ
อืม
ดาร์กช็อกโกแลตอ่ะก็ขมๆ
อืม
ไปละ ต้องหัดให้เขาเป็นเด็กมีน้ำใจนะครับเพราะว่า ของมันต้องรู้จักแบ่งปันกันเนาะ ไปละชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ติดตาม
ติดตามช่องอะไรนะชื่อช่องอะไร
คนไก่
สบายสบายสไตล์อะไร
ไก่ดาว
โอ้สไตล์เรา <laughs> เยี่ยม กินเลยลูกตามบายป้าไม่กินแล้ว ลองดูได้ถุงยับเลยว่ะ ลองดูได้นะฮะกาโนล่า กาโนล่านะ เดลมี่กาโนล่าครับผม ธัญพืชรสดาร์กช็อกโกแลตไม่รู้มีรสอื่นอีกบ้างเนาะน่าจะมีอ่ะ ถือว่าเขากินก็ถือว่าโอเคแล้ว กินยุบจริงจังไหม กินเลยลูก บายบายอีกทีก่อน
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย ลองดูครับ ถ้าเขาเด็กกินธัญพืชจะดีกว่ากินพวกโอรีโอแน่นอน พวกนั้นมันหวาน
โอ
พวกนั้นมันไม่มีประโยชน์นะ ของแบบเนี้ยกินเข้าไปมันมีประโยชน์รู้เรื่องไหม เข้าใจไหมครับ เออ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กาม
ช่องชื่อช่องว่าสบายสบายสไตล์
กเรา
โอเค bye ครับ
บายครับ
bye
บาย
รักป้าไหม
ครับ
รักเท่าไหน
ต้องกา
โอ้โห <laughs> ไปละ bye Have a nice day ครับผม
ได้
เป็นคนดีไม่ทิ้งความดี คนดีก็ไม่ทิ้งความดีเช่นเดียวกันครับผม คนดีไม่ทิ้งความดีและความดีจะไม่ทิ้งคนดีครับผม เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับผม bye bye
ตาแดง
ฮะ ใครแสดงวะ ใครแสดง
ฮะ
ใครแสดง
หา
โอ้ยจบละ bye
กู